เออ ผมก็อาจจะไปแอบดูด้วยนะครับ เอา เอา เปิดกล้อง ดูว่าเขาถ่ายอะไรไว้ครับ แล้วก็แอบถ่ายสำเร็จเปล่า และอาจจะบอกผู้หญิงว่า ตรงนี้มันมีกล้องนะครับ ก็ควรระวังไว้
อ๋อแล้ว ทำไมถึงไปเข้าห้องน้ำหญิงล่ะครับสาวิน
อ่ะ เมาน้ำครับเลยเดินมึนๆไปเข้าห้องน้ำหญิง
อะไรวะ
เอาเงียบเลยเงียบเลย
และ
เงียบเลย
ข้อสุดท้ายนะครับ ต้องถามอนัตนัยนะครับ
ทีเด็ดเลยตัวเนี้ยทีเด็ดเลยอะ เอายังอะ เอา เอาเงียบ เงียบ
ถ้า
วันเด็ก
อนัตนัยครับ เดินผ่านไปเจอ อาเด็กน้อยครับใช้ ทำไมหน้าสามมาให้ตีกันใหญ่ เขาเริ่มตีกันแล้วด้วยครับแล้ว อนัตนัยจะแก้ปัญหาไงครับ
ผมก็เข้าไปบอกว่า หยุดก่อนครับ อย่าทำอย่างนั้นเลย
หันมาตีมึงเลย
หันมา จากใช้ไม้หน้าสามเปลี่ยนเป็นมีดอะไรดีกว่าไหม แต่ก็คงไม่ดีหรอก เราก็ หันมาคุยกันดีกว่า ปรับความเข้าใจ ส่งตัวแทนแต่ละทีมแต่ละฝ่ายมาคุยกัน ให้เข้า